สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการล้างทำความสะอาด และใช้สารเคลือบแผงโซลาร์เซลล์ที่ถูกต้อง ปัญหาแผงโซลาร์เซลล์สกปรก มีฝุ่นเกาะติด มีโอกาสทำให้ชิ้นส่วนสึกหรอ อายุการใช้งานที่สั้นลง และผลิตไฟฟ้าได้ไม่เต็มที่ คุณสามารถบำรุงรักษาเองได้อย่างง่ายๆ เพียงทำตามขั้นตอนของเราแค่ไม่กี่วิธี ข้อควรระวัง เวลาที่ควรล้างทำความสะอาด ควรเป็นช่วงเวลาที่มีแสงแดดต่ำ เช่น ช่วงเช้าก่อน 10 โมง และช่วงเย็นหลังบ่าย 2 ห้ามใช้ไม้ถูที่มีพื้นผิวสัมผัสแข็ง เพราะอาจจะทำให้ผิวกระจกเกิดรอยร้าวหรือถลอกได้ ก่อนทำการเคลือบต้องเช็ดแผงให้แห้งสนิท เพราะสารเคลือบนี้ไม่ถูกกับน้ำ ขั้นตอนแรกเตรียมอุปกรณ์ อุปกรณ์ที่ใช้ในการล้างและเคลือบมี 1. ไม้ถูแบบพื้นผิวอ่อนนุ่ม 2 ไม้ ไม้สำหรับเคลือบและสำหรับเช็ดน้ำให้แห้ง 2. เครื่องล้างแผง สามารถใช้ไม้ถูธรรมดาในการทำความสะอาดแทนได้ 3. น้ำสะอาดหรือถังใส่น้ำ 4. ป๊อกกี้ 5. สารเคลือบแผงโซล่าคลีน ทำการกรอกสารเคลือบลงไปในป๊อกกี้ ขั้นตอนที่ 2 วิธีการล้างแผง ใช้น้ำสะอาดและเครื่องล้างแผง ขัดทำความสะอาดให้ทั่วทั้งแผง โดยการขัดซ้ายขวาสลับฟันปลา จากบนลงล่าง และเน้นตามขอบแผงโซลาร์เซลล์ แล้วใช้น้ำสะอาดล้างแผงอีกหนึ่งรอบ ก่อนที่จะทำการเคลือบ ให้ตรวจว่ายังมีคราบสกปรกหลงเหลือบนแผงอีกไหม แล้วใช้ไม้ถูที่แห้ง เช็ดแผงให้ปราศจากคราบ และแห้งสนิทก่อนทำการเคลือบ ขั้นตอนที่ 3 การเคลือบแผง ใช้สารเคลือบโซล่าคลีน ฉีดบนผ้าเคลือบให้ชุ่มประมาณ 5-6 ครั้ง เคลือบแผงทั้งหมด 2 รอบ โดยการถูเคลือบสลับฟันปลา ขึ้นลงจากขวาไปซ้าย และวนกลับมาทำซ้ำอีกหนึ่งรอบ รอให้สารเคลือบแห้งไม่น้อยกว่า 4 ชั่วโมง จากผลการทดสอบของคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เป็นเวลา 15 วัน พบว่าแผงที่ทำการเคลือบนั้นมีฝุ่นปกคลุมที่น้อยกว่า สามารถผลิตพลังงานได้มากกว่าแผงที่ไม่ได้ทำการเคลือบมากถึง 6% และลองกิ แบรนด์แผงโซลาร์เซลล์ tier 1 ระดับโลก ได้ออก memo ว่าสารเคลือบโซลาร์คลีนสามารถใช้ได้โดยไม่มีผลต่อการรับประกันของแผง